สองร้อยสี่ แรงม้า warranty ห้า ปีประหยัดไปกว่าครึ่งล้านนะผม Legender ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดนะครับผมกับตัว สองจุดแปด Legender นะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีระบบความปลอดภัยให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะไปดูข้างในกันดีกว่าอ้าวแต่ก่อนไปดูข้างข้างในดูนี่ก่อน ไฟหน้า LED นะ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง พร้อมไฟตัดหมอกนะครับผม แม็กขอบ ยี่สิบ นะ ชุดแต่งรอบคัน Legender อย่างนี้เลยนะสวยๆ นี่ไล่ดูข้างหลังเลยนะ จะได้เป็นหลังคาดำแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ไฟท้าย LED สวยๆ แบบนี้เลยนะ ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับคุณพี่ อ่า มาดูข้างในกันนิดนึงนะ สำหรับตัว Legender เนี่ยจะได้ตัวภายในดำแดงนะครับ สวยมากเลย นี่ แต่ต้องบอกว่าไฮไลท์จริงๆของตัวนี้คือเรื่องระบบความปลอดภัยนะ เพราะว่าตัว สองจุดสี่ กับตัว สองจุดสี่ โฟร์ Legender เนี่ยยังไม่ได้นะ นี่ได้ตัว Dynamic Radar Cruise Control แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็เตือนก่อนชน เตือนออกเลนนะครับผม Paddle Shift พวงมาลัยฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียงมีให้ครบเลยนะ รวมทั้งกล้อง สามร้อยสิบ องศา Wireless Charging ที่ชาร์จไร้สายนะ โหมดการขับขี่ Eco Normal Sport นี่กระจกตัดแสงออโต้ตอนขับตอนกลางคืนก็ตัดแสงแล้วเรียบร้อย อ่ะ สองจุดแปด นี่ได้เครื่องเสียง JBL ด้วยนะครับผมต้องบอกว่าตัวเนี้ยครบครันที่สุด คุ้มค่าที่สุด รถใหม่นี่ หนึ่งจุดแปด ล้าน คุณพี่ประหยัดไปกว่าครึ่งล้านนะ ผมแอบกระซิบนะ ต้องบอกสภาพดีมากคันนี้เพิ่งเช็คยางให้ด้วยพร้อมใช้งานวารันตีศูนย์ ห้า ปีใช้กันยาวๆ อ่ะ เดี๋ยวดูภายในกันเย็นดีกว่า อ่ะ สภาพเนี่ยต้องบอกว่าเราทำการสปาภายในภายนอกแล้วเรียบร้อย เบาะเหมือนไม่มีคนนั่งเลยคุณพี่ นี่ โดยเฉพาะไปเบาะแถวสามอ่ะ ซูมเข้าไปอีกทีครับ เบาะแถวสามต้องบอกว่าสภาพใช้งานน้อยมากๆ ใหม่จริงๆคุณพี่ แต่เราทำการสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยแล้ว รับรองว่าสะอาดพร้อมใช้งานเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับผม เพื่อดู sizing กันนิดนึง แต่ขึ้นมาอย่างแรกเลยรู้สึกว่าเย็นนะครับ เพราะว่านี่มีแอร์โดยสารตอนหลังนะ นี่เรียกว่ามีตรงพอร์ตนี้พอร์ตนี้ตรงนี้นะ สบายเลย แล้วก็กลิ่นยังใหม่อยู่เลย สภาพใหม่มากนะครับ นี่ headroom นะ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ legroom ประมาณนี้นั่งกว้างสบาย อันนี้มีตัว ยู เอส บี Type A นะครับผม สอง พอร์ตตรงนี้ก็ชาร์จไฟได้นะ แล้วก็มีตัวเป็นปลั๊กใหญ่ชาร์จตรงนี้ได้อีกอันนึง ที่ชาร์จ wireless ก็มีครบมากอะไปต่างจังหวัดคันเดียวจบรู้เรื่อง ถ้าเคยเคยขับนะตัว สองจุดแปด ขับมันนะครับผม ถ้าคิดว่าแบบตัว โฟร์ wheel drive ไม่จำเป็นเนี่ย ตัวนี้จริงๆพอแล้วนะ ระบบความปลอดภัย เครื่องเสียงก็ดีครบ เนี่ยแอร์ตรงนี้เนี่ยมันแบบส่วนตัวเย็นทั่วถึง เรียกว่าจะลูกหรือจะใครนั่งข้างหลังก็ไม่อึดอัดนะ อันเนี้ยผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ ก็นั่งได้อยู่นะ แต่ถ้าตัวสูงกว่านี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าอึดอัดแน่นอน แต่ว่าอย่างผมยังได้อยู่นะครับผมประมาณนี้ จะได้เห็นภาพกันนะครับคุณพี่ อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดนะครับ นี่ไฟท้าย LED สวยเลย อ่ะเปิดท้ายแล้วเช็ค body กันหน่อยนะ อันนี้ก็ฝาไม่ได้แกะนะครับผมเม็ดสปอตตรงนี้เดิมนะเนี่ยสังเกตบริเวณตรงนี้นะ อันนี้เป็นคลิปความรู้นะครับ เนี่ยเป็นเม็ดสปอตถักตรงนี้นะ ถ้ามันทำสีอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นโป๊ๆแบบ มา มันจะไม่มีแบบ ให้เห็นเม็ดสปอตตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมพยายามเปิดซอกทุกมุมให้ดูนะ เหมือนคุณพี่มาดูด้วยตัวเองนะครับผม อ่ะลูกศิษย์เปิดโปงนะครับผม อันนี้เปิดการเช็ควงกบนะ เป็นเช็คโครงสร้าง body หลักนะครับผมว่าเป็นรถไม่เกิดอุบัติเหตุนะ ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมันมีรอยเชื่อมรอยซ่อมเนี้ยเรียกว่าตัวนี้เรียกถึงโครงสร้างหลักแล้ว เรียกว่าซื้อรถกับเรามั่นใจนะ เพราะเราขายแต่รถสวยเกรดห้าดาวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ อันนี้วงนี้สวย หลักการก็จะประมาณว่าเอามือรูดเรียบไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมรอยทำสีนะ ถ้ามีก็คือรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูเราก็ต้องเช็คให้ครบทุกวงนะครับ อ่ะมือรูดเรียบลื่นนะ ต้องบอกว่ารถอะไรเงี้ยบางทีต้องใช้ประสบการณ์ดูนิดนึงนะ แต่มั่นใจได้เลยนะรถของเราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะ แล้วเรา double check เติร์ดกับ third party หรือบริษัทตรวจรถชั้นนำนะครับ ก็มีใบตรวจรถเป็นรูปธรรมนะครับผม ก่อนเรารับซื้อเข้าทุกคันเราตรวจทั้ง body แล้วก็ตัวเรื่อง ประวัติเข้าศูนย์กับศูนย์บริการนะ เพื่อเป็นเช็คว่าเลขไมล์แท้นะครับผมมั่นใจได้เลยนะ อ่ะเอามือรูดเรียบลื่นไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องน้องกันหน่อย อ่าเปิดฝามานะครับ ฝาเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะ ไม่ได้ขยับนะครับ ผมแก้มซ้ายแก้มขวา ไม่มีขยับนะคันหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใด ๆ นะ ไม่มีขยับนะครับ ผม มั่นใจได้เลยเป็นเราขายแต่รถสวยเกรดห้าดาวนะครับ ผม โอ้โห รถใหม่นี่ หนึ่งจุดแปด ล้านคุณพี่ เอาไปเลยหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับผมประหยัดไป ห้าแสนห้าหมื่นคุณพี่กับเลขไมล์ห้าหมื่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ warranty ห้าปี ก็ว่าใช้กันยาวๆเพิ่งเช็คเยียให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมตัวนี้นี่น่าใช้นะอ่ะต้องบอกกันหน่อยสรรพคุณตัว สองจุดแปด เนี่ยได้ตัวเครื่องเสียง JBL Dynamic Radar Cruise Control นะ หรือขับรถกึ่งอัตโนมัติ ก็เรียกว่า ระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มเตือนก่อนชนเตือนออกเลน ขับออกต่างจังหวัดหรือขับไปไหนมาไหนไม่อืดเลย สองจุดแปด นี่ได้ สองร้อยสี่ แรงม้าก็เรียกว่า แรงโอเคนะ แล้วที่สำคัญ Legender นี่หล่อๆอย่างนี้เลยได้แบบขอบ ยี่สิบ ชุดแต่งรอบคันอย่างนี้สวยๆเลยนะครับผม ใครสนใจซื้อรถขายรถติดต่อมาได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผม รีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ